สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้าน แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กระดานที่ 1 เราเป็นฝั่ง เดินหลังนะครับผม ขึ้นทรงดาวเหมือนเดิมตัวที่เราถนัดนะครับ ถ้าปุ้มมาแล้วก็ไปแบบนี้นะครับ จริงๆจะเดินกองโจรก็ได้นะจะเดิน 11 16 ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเป็นปุ้มผมจะถนัดรับทรงนี้อันนี้ก็ อีปุ้มก็แทบจะแพ้แล้วนะครับถ้าขึ้นออกมุมแบบนี้ ไม่ดีนะครับผมก็ แนะนำตลอดเนาะว่าถ้าปุ้มต้องต่อเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้เดิน24 20 <coughs> เดี๋ยวจะเจอหนีบนะครับอีปุ้มจะเจอหนีบจะเล่นยากนะครับ ช็อตต่อไปที่มักจะเดินก็คือ23 19นะครับ ที่เห็นคนส่วนใหญ่ใช้เนาะ หรือไม่งั้นถ้าเดิน30 25กับ31 27เท่ากับแพ้เลยนะครับ เพราะว่าจะโดนหนีบต่อ2นั่นแหละครับโดนหนีบต่อ2เลย เนี่ยครับเราจะหนีบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หนี2ไม่ออกนะครับ หนีทางหนึ่งก็โดนทางหนึ่ง นี่แหละครับหนี2ไม่ออกครับผม หนีทางหนึ่งก็โดนทางหนึ่ง นะครับเราก็กินไปก่อน เรามีหน้าที่กิน2นะครับช็อตนี้ ถ้าถามว่าอีปุ้มแต้มนี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แพ้ตั้งแต่เมื่อเดิน24ไป20อย่างที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่าเป็นแต้มที่เสียเปรียบ ตลอดสายเลยนะครับถ้าคุณก้าวผิดปุ๊บบักฮอตจะเป็นแบบนี้นะครับ เดินผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างที่เขาบอกเลย ก็มานี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไป ขยับไม่ได้เฉยเลย ไอ้กระดานมันเหมือนมัน กระตุกกระตุกนิดหนึ่งเอาละครับมานี่ ขึ้นไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับผม อ่านละงานนี้มานี่ มีปุ้มนะครับเดี๋ยวเดินนี้ปุ้มพอดีแล้วได้เดินได้โอกาสเดินนี้ปุ้ม โอเค มานี่ ฉีกไปทรงนี้ จริงๆเขาไม่น่ารีบเดิน9มา13นะครับทรงนี้ ต่อ2ต่อ2ไปก่อน ขึ้นไป <coughs> เข้ากิน2มา6ให้กิน2ยาวๆเลยครับให้กิน2ยาวๆขึ้นไปครับ มาครับผม ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ ลงมานี่ เข้ากินเพื่อไปเข้าฮอตหนี ต่อเพื่อกระโดดเข้าฮอต มานี่แล้ว7ไป2ไล่ไป ไล่ไปเข้าฮอตนะครับ คราวนี้เขาเดินหนีมานี่ ดักทางก่อน จะลงมาฆ่าฮอตเรา หนีโยกมาฝั่งนี้ อันนี้ก็ ไปนี่ก็ได้ เสร็จแล้วก็โยกไปฝั่งนู้น นะครับ หวาดเสียวนิดหน่อยแต่ก็ทันนะครับไม่ต้องกลัว <coughs> มาครับ มาถึงคู่ที่2ครับผมคู่ที่2ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับผม มานี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ คล้ายๆจะเป็น3ตัวเรียงไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม งั้นขึ้นไปนี่ เดินเนียนดีนะคนนี้เดินดีนะครับ ยังไม่ผิดนะครับยังไม่ผิด <coughs> เนียนดีเนียนดี ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่ก่อนเปิดช่องให้เราไปได้แล้วก็ไป เอาละครับมานี่โอ้โดน2ฟรีๆเลย ตายน้ำตื้นครับเรียกตายน้ำตื้นตัวนี้ครับ โอ้ยแกไม่น่าโดน2ไม่น่าพลาดนะครับ ขึ้นไป มานี่ ไปทรงนี้ เอาละครับ เอาละหนี ขึ้นไปนี่ก่อน เขาเหลือตัวเดินน้อยแล้วนะครับ มาทรงนี้ ไป เข้ากิน ตรงนี้ ต่อ นี่นะครับค่อยๆตัดเหลือตัวเดินน้อยๆไปเรื่อยๆ6มา10เหลือตัวเดียวที่เดินที่ดีที่สุดนะครับก็คือตัวนี้แหละ เอาละครับเขาต่อ พอต่อมาเราก็น่าจะเข้ากินแหละจบนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม กระดานที่2ขึ้นมา <coughs> ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป โอ้สามเรียง ขึ้นมานี่ครับสามเรียงสามเรียงเอาแล้วครับล่อก่อน24 19 24 19 24 19 24 19ว้าเสร็จผมจนได้ครับท่านผู้ชม <laughs> เสร็จผมจนได้ยังมีคนที่ไม่รู้อีกเยอะจริงๆนะครับแต้มนี้เนี่ย หลงกลทรงดาวนะครับให้ไปดูเนาะให้ไปดูในช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ หลงกลทรงดาวเขาเรียก ไปดูครับเขาเรียกว่าหลงกลทรงดาว มีเผยแพร่นะครับ ทาง Facebook ก็มีเนาะ ทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีนะครับแต้มนี้ผมเผยแพร่ไปเยอะแล้วนะครับ หลงกลทรงดาวนะครับโอเค ยังมีคนไม่รู้อีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเดินแต้มสามเรียงเดินก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปสั้นหลงกลทรงดาวภาค2ก่อน นะครับตัวนี้ เพราะว่าเขาเดินแตกต่างจากคลิปอื่นนะเนี่ยจนมาถึงขั้นเนี้ยยังไม่ติดแพ้มากนะครับแต่ก็แพ้อยู่ แต่ก็ถือว่าเดินได้ยืดระยะได้ดีนะครับ ปกติส่วนมากแล้วคนอื่นถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเดิน26 22เพื่อฆ่าฮอตเลย แต่คนนี้มันยังไม่ยอมฆ่าอ้าวเดินให้กิน2แล้ว แกคงจะยอมนั่นแหละครับยอมนั่นแหละ นะครับไม่ไหวนะครับ โอเค ดูท่าแล้วไม่ไหวแกก็เลยปล่อยจอย ขอบคุณมากครับคุณพี่ที่แกไม่ห่วงแต้มนะครับโอเคครับ มาครับ มาดูคู่ที่3โอเค เราเดินก่อนนะครับคู่นี้เราเดินก่อนคู่แข่ง เอ๊ะไม่รู้จะเป็นอะไรดีตรงนี้ เป็น5แต้ม เป็นทรง5แต้มโอ้เป็นตัดข้างด้วย ขึ้นไป ทำท่าว่าจะตัดข้างขึ้นมานะครับ ของเราเป็นผสม3ตัวเรียง แทรกขึ้นมาแล้ว ทำท่าจะต่อ2ก่อน มานี่ ทำท่าต่อขึ้นไปก่อนงานนี้ ทำท่าต่อขึ้นไป ขึ้นมาครับผม ไปทรงนี้ครับ มานี่ ต่อขึ้นไปครับผม มานี่มานี่ มานี่ เตรียมไปต่อเข้าฮอต หากเขาแทรก6มา10เราก็ต่อเข้าฮอตซะ มานี่ แทรกกินฟรี1ตัว แทรกกินฟรี1ตัว แทรกกินอีกนะครับ มีทางเลือกให้เราเลือก เรากินไปทางนี้ก่อนให้เขากินกลับมาแล้วเราก็กินกลับไป นะครับผม ขึ้นมานี่จะมาเข้าฮอต ไล่มาก่อน เดินหนีมา ไปนี่ครับผมไปนี่ เข้าฮอต มีทางเดียวก็คือเข้าฮอตนี่แหละครับ เราก็เดินตัวนี้ให้กินก่อน แล้วเราก็เดินให้กิน2 1 2 3ครับผม มาครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไปครับผม5แต้มตัดข้างอีปุ้มไปเลยดีกว่า มานี่ โอเค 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 ขึ้นไปนี่ มานี่ เขาตอบ เราไม่แทรก เราไม่แทรก เราอย่าแทรกนะครับ เราอย่าแทรกไม่ดี ขึ้นไปนี่รอต่อ รอต่อ รอต่อใจเย็นๆ เขาขึ้นมาแล้ว เอาแล้วครับ เราได้ต่อแล้ว เราได้ต่อใจเย็นๆขึ้นมาแล้วทีนี้คราวนี้แทรก คราวนี้ถึงแทรกเพราะว่าเขาต่อไม่ได้นะครับจังหวะนี้เขาต่อไม่ได้แล้ว กินคนละตัวไปไปเข้าฮอตใครเข้าฮอตมัน เอ้าไม่ให้กินนะครับ ลงไปเข้าฮอตเขาจะกินฟรีหนึ่งตัว เราไปเข้าฮอตเขากินมาแล้ว เราเข้าฮอตครับผม หนีไกลเสียใกล้หนีใกล้เสียไกลกินฟรีหนึ่งตัว มานี่ครับ ไปนี่ครับผม ฮอตไม่มีที่จับนะครับออกไม่ได้นะฮอตออกไม่ได้เรียบร้อยครับงานนี้ 3 มา 8ก่อนครับเดินให้กินหนึ่งตัว เราก็ถอยฉากไปทางนู้นซะเราร่มสวยๆ เราได้เปรียบตรงเรามีฮอต2เขามีฮอตแค่1นะครับแต่เรา ตัวละครเหลือเท่ากันก็จริงนะครับตัวละครเหลือเท่ากันก็จริง ทีนี้เราก็จะฆ่าฮอตแล้ว หนีไม่ได้นะครับ ฮอตหนีไม่ออกงานนี้ เตรียมฆ่าฮอตแค่นั้นเอง จบข่าว ไปครับผมคู่สุดท้ายครับคู่ที่4มาครับผม ขึ้นมานี่ ไปเลยไปเลย โอ้เดิน เหมือนทรงย่อสั้นนะครับเนี่ย ขอบคุณมากที่เดินย่อสั้นจะได้เป็นแนวทางนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่รับชมวิดีโอชุดนี้ นั่นแหละครับย่อสั้นจริงๆด้วย นั่นแหละครับตรงตำราอาจารย์เปียกพอดีเลยครับงานนี้ อันนี้มาแยกนี้ดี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 ที่มาแยกนี้นะครับ ขอบคุณมากไม่ค่อยเห็นคนเล่นแยกนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแยกนี้จะได้รู้เนาะ เราต้องออกไปเพราะไม่งั้นเขาต่อ2 13 17เราต้องออกนะครับ ทีนี้ส่วนมากก็จะเดิน7มา10ต่อไว้ เพราะถ้า1มา5โดน3ต่อ 1มา5โดน3 3มา8ก็โดน3คนนี้เส้นให้กินนะครับนี่นะครับแยกที่ยากอีกแยกหนึ่ง ไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะครับเนี่ย เขาได้กิน3เลยนะไม่ธรรมดานะครับเขาคิดได้แต้มนี้ แต่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเพราะว่ามัน3มันเข้ามุมอับนะครับมันทำงานไม่ได้นะครับ การเดินมันไม่ต่อเนื่อง กิน3ได้ก็จริงแต่ว่ามันเข้าตรงที่ว่าแต้มไม่มีพลังแล้วครับ เบี้ยไม่มีพลัง ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ต่อไว้ก่อนครับผม ต่อไว้ตรงนี้ก่อน พูดง่ายๆว่าเตรียมต่อ2นั่นแหละครับที่เหวี่ยงไปทรงนี้ เตรียมเดินไป18กินฟรี1ตัว ไปครับ ไปครับผม ต่อไปคู่ เกมสุดท้ายครับคู่ที่2ของ เฮ้ยไม่ใช่เกมที่2ของคู่ที่4นะครับเกมที่2ของคู่ที่4ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่เอ้าแกเดินย่อสั้นทั้งไปทั้งกลับเลยนะ โอ้ถือว่าเป็นแนวทางรับย่อสั้นได้นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ นั่นแหละครับเขาเดินย่อสั้นทั้งก่อนและหลังนะครับทั้งก่อนและหลังเลย เราขึ้นเหมือนเดิม ย่อสั้นเดินก่อนไม่ค่อยเห็นนะครับพูดง่ายๆว่า ไม่เห็นเลยดีกว่า ผมไม่เห็นคนเดินเลยนะ <laughs> แต้มย่อสั้นเดินก่อนแบบนี้ แต้มย่อสั้นเดินก่อนแบบนี้ โอเค รับย่อสั้นก่อนหลัง เอาละครับ คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คิดแป๊บหนึ่งจ้างานนี้ เอาอย่าบอกนะว่าปล่อยเวลาหมดยังไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ตาย <laughs> เก็บปล่อยเวลาหมดเฉยๆครับผู้ชมขอบคุณครับ